สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งเลย คือเส้นทางอาชีพของพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ ที่หลายคนอาจจะเรียกว่าข้าราชการท้องถิ่นนั่นเอง
ใช่ครับ เรามีข้อมูลหลายมุมเลย ทั้งงานวิจัยเอ่อจากธรรมศาสตร์ เรื่องคนเก่งๆ ที่อาจจะหายไปจากระบบ
อืม มีรีวิวชีวิตจริงจากคนทำงานใน Lemon แปด ด้วยนะคะ
ครับครับ แล้วก็มีข้อมูลสวัสดิการแบบเต็มๆ บวกกับข่าวล่าสุดเรื่องปรับเงินเดือนด้วย
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากให้เห็นภาพรวมชัดๆ เนาะว่าทำไมคนถึงสนใจ ข้อดีข้อเสียจริง ๆ คืออะไร ใครสมัครได้บ้าง ต้องเตรียมตัวยังไง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มตรงนี้เลย ทำไมคนถึงเลือกมาทางนี้ครับ ทั้งๆที่ก็มีเสียงบ่นๆ เรื่องความท้าทายออกมาเรื่อยๆ นะ
เอ่อ ปัจจัยหลักๆ ที่ยังคลาสสิกอยู่เสมอก็คือเรื่องความมั่นคงค่ะ
ความมั่นคง
ใช่ค่ะ คือทำงานได้ยาวๆ จนเกษียณเลย โอกาสถูกเลิกจ้างน้อยมาก ถ้าเทียบกับเอกชน
อันนี้เป็นจุดแข็งสำคัญเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็เรื่องการได้ทำงานใกล้บ้านหรือในพื้นที่ตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลาย ๆ คน
ครับ ได้อยู่กับครอบครัว
ค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกอยากมีส่วนร่วมพัฒนาบ้านเกิดตัวเอง ได้แก้ปัญหาให้คนในชุมชนจริง ๆ
อืม เรื่องความภูมิใจก็คงมีส่วนนะครับ แม้ว่าบางทีอาจจะมีค่านิยมว่าเอ่อข้าราชการส่วนกลางอาจจะดูมีเกียรติกว่านิดหน่อย
ก็อาจจะมีบ้างค่ะ แต่การทำงานเพื่อท้องถิ่นก็มีความหมายในตัวเองนะคะ และอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ สิทธิประโยชน์กับสวัสดิการค่ะ
อ่า เรื่องนี้สำคัญ งั้นเราลงรายละเอียดตรงนี้กันเลย ข้อดีสวัสดิการมันดียังไงบ้างครับ
สวัสดิการนี่ถือเป็นจุดแข็งเลยค่ะ อย่างค่ารักษาพยาบาลก็ครอบคลุมทั้งตัวเอง พ่อแม่ คู่สมรส บุตร
ครับ
คือแม้ว่างานวิจัยจะบอกว่าสิทธิสปสช ของท้องถิ่น อาจจะยังไม่เป๊ะเท่าเบิกตรงกรมบัญชีกลางของพลเรือนนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีมาก
อ๋อครับ ก็ยังดีกว่าหลาย ๆ ที่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีค่าเล่าเรียนบุตร เบิกค่าเช่าบ้าน หรือกู้ซื้อบ้านเงื่อนไขพิเศษ มีบำเหน็จบำนาญหลังเกษียณด้วย
บำนาญนี่เป็นกบทใช่ไหมครับ ไม่ใช่กบข
ใช่ค่ะ เป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการส่วนท้องถิ่น หรือกบท จะต่างจากกบข ของพลเรือน แล้วก็มีเงินช่วยเหลืออื่น ๆ หรือแม้แต่โบนัส ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ
ฟังดูข้อดีชัดเจนมากแล้ว โอกาสโตล่ะครับ มีไหม ช้าเร็วต่างกันยังไง
มีเส้นทางให้โตค่ะ สอบเลื่อนระดับได้ เปลี่ยนสายงานได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะไม่เร็วปรูดปราดเหมือนเอกชน
ครับ
แล้วก็เอ่อบางทีอาจจะมีเรื่องการเมืองท้องถิ่น หรือระบบอุปถัมภ์เข้ามาเกี่ยวบ้าง อันนี้ก็เป็นไปได้
เข้าใจครับ แล้วเรื่องเวลาทำงานล่ะครับ
ส่วนใหญ่ก็จันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาราชการปกติค่ะ แต่ก็อาจจะมีงานนอกเวลาบ้าง งานวันหยุดบ้าง ตามกิจกรรมในพื้นที่ อันนี้ต้องเตรียมใจนิดนึง
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องข้อดีทีนี้มาดูด้านท้าทายหรือข้อเสียที่คนทำงานจริง ๆ เขาสะท้อนออกมามีอะไรบ้างครับ
ประเด็นแรกเลยที่คนพูดถึงเยอะคือเงินเดือนค่ะ
อืม เงินเดือน
ใช่ค่ะ แม้จะปรับฐานล่าสุดปอตรีเริ่มประมาณ หมื่นแปดพันสองร้อย แล้ว
ครับ ก็ถือว่าปรับขึ้นเยอะพอสมควร
ค่ะ แต่ถ้าเทียบกับเอกชนบางสายงานก็อาจจะยังน้อยกว่า แล้วระบบขึ้นเงินเดือนแบบขั้นของท้องถิ่นเนี่ยเม็ดเงินที่ได้เพิ่มแต่ละปีอาจจะน้อยกว่าแบบเปอร์เซ็นต์ของพลเรือนค่ะ
อ๋อ มีความต่างตรงนี้นี่เอง
แต่ที่อาจจะหนักกว่าเงินเดือนคือภาระงานค่ะ
หนักนี่คือยังไงครับ งานเยอะ คนน้อย
งานวิจัยชี้เลยค่ะว่าท้องถิ่นรับโอนภารกิจมาเยอะมากๆมากๆแต่ว่างบประมาณหรือว่าอัตรากำลังคนที่จะมารองรับเนี่ยมันไม่พอไม่ได้มาพร้อมกับงานเสมอไป
ครับครับ อ้าว กลายเป็นงานล้นคน
ใช่ค่ะ เกิดภาวะงานล้นมือ ขาดระบบสนับสนุนที่ดี คนก็เหนื่อยล้า เป็นเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้คนอยากย้ายออก
น่าเห็นใจเลยครับ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะครับ สภาพแวดล้อม
ก็มีบ้างค่ะ ปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน วัฒนธรรมองค์กรที่อาจจะยังไม่ค่อยยืดหยุ่น แล้วก็การถูกตรวจสอบที่เข้มข้นมากๆ โดยเฉพาะจากสตงหรือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
เรื่องผู้บังคับบัญชา การเมืองท้องถิ่นล่ะครับ มีผลเยอะไหม
มีผลค่ะ บางทีเจอผู้บริหารที่ไม่เข้าใจระเบียบ หรือมีการแทรกแซงจากนักการเมืองท้องถิ่น โดยเฉพาะช่วงเลือกตั้งนี่จะเห็นชัด
อืม ทำให้ทำงานลำบากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเหลื่อมล้ำบางอย่างเมื่อเทียบกับข้าราชการส่วนกลาง ระบบเอกสารที่เยอะซับซ้อน อันนี้ก็เป็นความกดดันที่ต้องเจอค่ะ
โห ข้อมูลรอบด้านจริง ๆ ครับ ทีนี้ถ้ามีคนฟังแล้วยังสนใจอยู่ อยากจะลองสมัครดู ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ แล้วสอบอะไรบ้าง
คุณสมบัติก็ต่างกันไปตามตำแหน่งค่ะ ถ้าตำแหน่งเปิดกว้างสุดๆ เลยก็นักจัดการงานทั่วไป อันนี้ปอตรีทุกสาขาสมัครได้
อ๋อ อันนี้ฮิตเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งเฉพาะทาง เช่น นักวิชาการสาธารณสุข ครู วิศวกร ก็ต้องมีวุฒิที่ตรงตามที่เขากำหนด ต้องเช็คประกาศรับสมัครแต่ละครั้งให้ดีค่ะ
ครับ แล้วถ้าเป็นตำแหน่งผู้บริหารอย่างนายกอบต นายกเทศมนตรีล่ะครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นผู้บริหารจากการเลือกตั้ง ก็จะมีเกณฑ์อายุขั้นต่ำ สามสิบห้า ปี ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านในพื้นที่นั้นๆ แล้วก็วุฒิการศึกษาตามประเภทอปทค่ะ เช่น อบต อาจจะม หก ขึ้นไป เทศบาล หรืออบจ ก็ต้องปตรี หรือเคยดำรงตำแหน่งมาก่อน
เข้าใจครับ กลับมาที่การสอบเข้าเป็นพนักงาน แข่งขันสูงไหมครับ เตรียมตัวยังไงดี
สูงมากค่ะ แข่งขันสูงต้องเตรียมตัวดีมากๆ
ครับ
กระบวนการสอบหลักๆ มี สาม ภาค คือภาคก ความรู้ความสามารถทั่วไป อันนี้บางทีก็ใช้ผลสอบภาคกของกพได้
อ๋อ ถ้ามีผลก็พออยู่แล้วก็อาจจะสบายขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีภาคขอ ความรู้เฉพาะตำแหน่ง อันนี้ต้องอ่านเยอะมากทั้งพรบระเบียบต่างๆ ความรู้เฉพาะทางของตำแหน่งนั้น
หนักเลยภาคขอ
ๆ ค่ะ สุดท้ายคือภาคคอสัมภาษณ์ค่ะ ดูทัศนคติ วิสัยทัศน์ ความเหมาะสมต่างๆ
การเตรียมตัวนี่นอกจากอ่านหนังสือฝึกทำข้อสอบแล้วมีทริคอะไรอีกไหมครับ
เดี๋ยวนี้มีแหล่งข้อมูลออนไลน์เยอะค่ะ พวกคลิปติวใน YouTube ก็ช่วยได้ ทำความเข้าใจวิสัยทัศน์องค์กรที่เราจะไปสมัครก็สำคัญมากตอนสัมภาษณ์
ครับ โอกาสเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปคือการเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีทั้งความน่าสนใจ เรื่องความมั่นคง โอกาสทำเพื่อบ้านเกิด สวัสดิการดี
ค่ะ
แต่ก็ต้องพร้อมรับมือกับภาระงานที่หนัก ระบบงานที่อาจจะยังเอ่อมีปัญหาอยู่บ้าง แล้วก็แรงกดดันต่าง
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ประเมินตัวเองว่าเราพร้อมรับมือกับสภาพแวดล้อมแบบนี้จริงๆไหม
ๆ ครับผม และสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะสนใจหรือกำลังทำงานสายนี้อยู่ ผมขอทิ้งท้ายคำถามชวนคิดไว้ว่า การจะสร้างสมดุลระหว่างอุดมการณ์ที่อยากรับใช้ประชาชน กับความคาดหวังส่วนตัวเรื่องความก้าวหน้า คุณภาพชีวิตในงานท้องถิ่นเนี่ย มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในบริบทปัจจุบันของเราสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ